ทหารกัมพูชาถึงใช้ RPG รุ่นนี้จากจีน และ RPG ที่ทหารกัมพูชาใช้นั้นคืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดย RPG รุ่นนี้เนี่ยเป็น RPG ที่จีนพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ เรียกว่า RPG แบบ Type หกสิบเก้า ผลิตโดยบริษัท Norinco จุดเด่นของ RPG รุ่นนี้เนี่ยก็คือจีนเอา RPG เจ็ด ของรัสเซียมาเป็นต้นแบบในการพัฒนานั่นเอง เรียกได้ว่า Type หกสิบเก้า ก็คือ RPG เวอร์ชันเจ็ด ที่จีนก๊อปปี้มา ถึงจะเป็นอาวุธที่เก่านะครับ แต่เห็นได้เลยว่า Type หกสิบเก้า เนี่ยรองรับจรวดได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เช่นจรวดระเบิดแรงสูง และจรวดที่เอาไว้ต่อสู้กับทหารราบหรือ Anti Personnel นั่นเอง อย่างแรกนะครับ บรรทุกหัวระเบิดเนี่ย สี่สิบ มิลลิเมตร ระยะการยิงไกลสุด หกร้อย เมตร ซึ่งกลไกการทำงานของ RPG รุ่นนี้เนี่ยนะครับ ก็เรียบง่าย เรียกได้ว่าเมื่อทำการกดไกปืนออกไปเนี่ยนะครับ ตัวไกเนี่ยก็จะไปทำการจุดชนวนจรวดให้พุ่งออกไปแบบนี้นั่นเอง และจะเห็นได้เลยนะครับว่าจรวดเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของส่วนท้ายเนี่ยนะครับที่ช่วยให้จรวดขับเคลื่อนไปได้นั่นเอง โดยจะสังเกตได้เลยนะครับว่าจรวด RPG แบบนี้เนี่ยเมื่อไปกระทบกับวัตถุนะครับในส่วนของปลายเนี่ยเมื่อกระทบกับกำแพงหรือวัตถุต่างๆนั้นเนี่ยมันจะไปจุดระเบิดนะครับทำให้กระสุนที่ยิงออกไปเนี่ยทำการจุดระเบิดขึ้นมานั่นเอง ในส่วนของการทำลายล้างเนี่ยจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับชนิดของกระสุนนะครับเพราะว่า RPG Type หกสิบเก้า ของจีนที่กัมพูชาใช้เนี่ยรองรับกระสุนระเบิดแรงสูงก็ได้ หรือกระสุนที่เอาไว้ใช้ในการสังหารบุคคลที่แตกกลางอากาศก็ได้เหมือนกันนั่นเอง และสาเหตุที่ใช้จรวด RPG จากจีนรุ่นนี้เนี่ยเนื่องมาจากความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศมหามิตรแท้ของไทยแล้วนั่นเองนะครับ